น้ำหนักประมาณ สองพัน ปอนด์หรือราว เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม ถือเป็นระเบิดแรงสูง ที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดชนิดหนึ่งที่ยังคงใช้งานในปัจจุบันส่วนใหญ่บรรจุสารระเบิดไตรโทนอล ทริโทนอล ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แต่ก็มีรุ่นที่ใช้สารระเบิดชนิดอื่น เช่น Composition เอช หก หรือ พี บี เอ็น หนึ่งศูนย์เก้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย เอ็ม เค แปดสิบสี่ สามารถเจาะทะลุคอนกรีตเสริมเหล็กได้ลึกถึง สิบเอ็ด ฟุต หรือเหล็กกล้าหนา สาม ฟุต จึงถูกนำมาใช้ในการทำลายเป้าหมายแข็งแรงเช่นบังเกอร์สะพานโครงสร้างทางทหารหรือสนามบินระเบิดนี้สามารถติดตั้งระบบจุดระเบิดหลายแบบไม่ว่าจะเป็นระเบิดอากาศระเบิดทันทีเมื่อกระทบเป้าหมายหรือแบบหน่วงเวลาซึ่งช่วยให้สามารถใช้ในภารกิจที่แตกต่างกันได้ตามสถานการณ์ต่อมา เอ็ม เค แปดสิบสี่ ได้ถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำมากขึ้นด้วยการติดตั้งชุดนำวิถีแบบ จี ดี เอ็ม Joint Direct Attack Munition ซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายด้วยการนำทางผ่านระบบ จี พี เอส ส่งผลให้ระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ กลายเป็นอาวุธนำวิถีที่มีประสิทธิภาพสูงและลดความเสี่ยงจากการเกิดความเสียหายข้างเคียง เอ็ม เค แปดสิบสี่ สามารถติดตั้งกับเครื่องบินหลากหลายรุ่นเช่น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ เอ สิบแปด เอฟ สามสิบห้า บี หนึ่ง บี บี สอง และ บี ห้าสิบสอง รวมถึงเครื่องบินรบของกองทัพอากาศไทยอย่าง เอฟ สิบหก เอ บี และ ส เจ เอส สามสิบเก้า ไกรเพนซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยและสามารถใช้ร่วมกับ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนักบินไทยผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในการใช้ระเบิดชนิดนี้เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้งานจะเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและความรับผิดชอบต่อประชาชน เอ็ม เค แปดสิบสี่ เคยถูกใช้ในสงครามเวียดนามและภายหลังถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการ Desert Storm ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รวมถึงในสงครามอัฟกานิสถานและอิรักในช่วงปี สองพัน โดยกองกำลังพันธมิตรใช้ เอ็ม เค แปดสิบสี่ และ จี ดี เอ็ม โจมตีเป้าหมายที่เป็นโครงสร้างสำคัญของฝ่ายตรงข้ามเช่นศูนย์บัญชาการคลังอาวุธและฐานปฏิบัติการทำให้ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีการรบแบบทันสมัยเมื่อไม่นานมานี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ เอ็ม เค แปดสิบสี่ กลับมาเป็นประเด็นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อพบซากระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่ผุพังใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชา ซี เอ็ม เอ ซี ระบุว่าระเบิดดังกล่าวอาจเกี่ยวข้องกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยโดยอ้างอิงจากหมายเลขประจำระเบิดและรูปลักษณ์อย่างไรก็ตามกองทัพอากาศไทยปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยให้ข้อมูลว่าระเบิดดังกล่าวเก่าและผุพังมากอาจเป็นระเบิดที่หลงเหลือจากความขัดแย้งในอดีตและไม่ใช่ระเบิดที่เพิ่งถูกทิ้งลงในพื้นที่ดังกล่าวเหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดข้อถกเถียงเรื่องอธิปไตยทางอากาศความโปร่งใสของปฏิบัติการทางทหารและปัญหาทุ่นระเบิดและอาวุธที่ยังคงตกค้างในภูมิภาคกรณีของ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่ถูกพบในพื้นที่ชายแดนยังตอกย้ำถึงความจำเป็นในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจบานปลาย